สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ รัฐบาลไทยจะมาสรุปโค้งสุดท้ายสูตรเต็มของเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะ อาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้ออ่ะ พรุ่งนี้รัฐบาลไทยจะออกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นทุกคลิปทุกช็อตที่มาดามลงไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขของมาดามรัฐบาลไทยเข้าไปที่ แปดสามสามแปด ล็อก เลขล็อกกิ๊กก็เข้าไปที่ สามแปดแปดสาม ล่างคือล่างเด้อค่ะ อ่ะ เราไปติดตามชมพร้อม ๆ กัน ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะนี่จะเป็นของมาดามนะคะ รัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ของมาดามเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่าน เพราะเข้าตัวเน้นตัวเจาะรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา แล้วก็ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะค่ะลงคลิปไปให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามีใครติดตามไหมเนาะวันนี้จะลงสูตรเต็มแล้วก็จะลงสูตรตัดให้ด้วยนะคะ รอสูตรตัดเด้อถ้าผู้ใดอยาก ไปกับสูตรตัดตัดก็ไปได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคนทุนน้อยเนาะ สำหรับคนทุนน้อยอยากไปกับสูตรตัดก็ไปได้เนาะอ่ะเจ็ดเซียนดังจะมีของใครเข้ามั่ง รัฐบาลไทยเดินดีขนาดไหน ถ้าถ้าเขาไปเบิ่งคลิปเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ลงคลิปให้คลิปเดียว จะเห็นประวัตินำเด้อค่ะเด้อ จะได้ดูประวัติด้วยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเอามาลงพร้อมกันสรุปจังซี่บ่ได้เบิ่งเด้พ่อแม่พี่น้องสูตรตัดเนาะ โอ้อัน ประวัติเนาะเพราะว่าประวัติของผู้ใดเดินดีเฮาก็สิได้รู้ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของมาดามรัฐบาลไทยพรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของมาดามให้ แยกให้แล้วเด้อบาทเนี่ยพ่อแม่พี่น้องแยกให้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ มาดามให้วิ่งบนวิ่งบนนะคะ หนึ่งกับศูนย์ สองตัวสี่หาง หนึ่งแปด ศูนย์แปด หนึ่งหก ศูนย์หก สามตัวสี่หางห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งหก เก้า หกศูนย์เก้าแปดศูนย์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเนาะ แล้วก็ล่างค่ะล่างวิ่งศูนย์กับสอง จับคู่สองตัวแค่สี่หางเหมือนกันค่ะศูนย์เก้าศูนย์ห้า สองห้าสองเก้าอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง สูตรล่างนะคะล่าง เน้นให้สองหางศูนย์ห้านะคะแล้วก็สอง สองห้า บนเน้นให้ที่หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์แปดสามตัวเน้นสองหางนะคะ ห้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าแล้วก็เก้าหก ศูนย์เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะของมาดามกะเดินดีอยู่ค่ะรัฐบาลไทยเนาะถือว่าเดินดีค่ะเดินดี อ่ะต่อไปเป็นของ เลขล็อกจิกนะคะเลขล็อกจิกแยกให้เป็นอย่างดีแล้วก็เข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสองงวดติดนะเลขล็อกจิกลงคลิปให้แล้วนะ ล่างคือล่างเข้าไปแล้วสามงวดแล้วนะ แต่จะเว้นอยู่งวดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเข้าสามสองแล้วก็มาเข้าแปด สามสามแปด อ่ะวันนี้จับตามองถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกจิกถือว่าเดินดีสุดๆช่วงนี้ รัฐบาลไทย ของเลขล็อกจิกให้มาวันนี้ วิ่งบน หนึ่งกับเก้า สองตัวสี่หางหนึ่งแปดหนึ่งห้าเก้าแปดเก้าห้าสามตัว สี่หาง หกเก้าห้าศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด หกหนึ่งห้า สองตัวเน้นหนึ่งแปดเก้าห้า สามตัวเน้นสองหางศูนย์หนึ่งแปด หกหนึ่งห้านะคะเอาล่างค่ะทีนี้ล่างนะคะล่างวิ่งเก้ากับสอง สองตัวสี่หางเก้าศูนย์เก้าห้าสองศูนย์สองห้าเน้นที่เก้าศูนย์แล้วก็สองศูนย์เด้อค่ะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวจอก็บอกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะถ้าผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็เข้าไปเบิ่งคลิป ที่ลง เดียวไปได้เด้อค่ะเด้อย้อนกลับไปดูได้นะคะเลขล็อกจิกลงคลิปให้แล้วเนาะ ลงตั้งแต่ตองวดคุณนะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเลขมีที่มาแฟนคลับเลขมีที่มา ลงคลิปให้แล้วเป็นเหมือนกันเนาะ ลงคลิปให้แล้วคือกันพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่เนาะ ของเลขมีที่มาเข้าแต่ตัวรูดแต่งวดก่อนของเขาเข้าแม่นบ่แม่น งวดก่อนเข้าสามสองสองสามเข้าตัวเน้นตัวเจาะนะคะ อ่าเลขมีที่มาลงคลิปให้แล้วถ้าใครอยากเข้าไปติดตามชมก็ไปชมได้แล้วก็รอสูตรตัดเด้อค่ะเด้อ รอสูตรตัดสรุปสูตรเต็มให้แล้วก็จะสรุปสูตรตัดนะคะนะ ของเลขมีที่มาให้มา รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งคือพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้รัฐบาลไทยจะออกแล้วนะคะ วันนี้วันที่สามสิบนะคะ วิ่งบนล่างศูนย์กับสาม สองตัวแปดหางศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หก สาม แปด สาม เก้า สาม แปดออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องตัดออกไปเลยเนาะ สามตัวมีสี่หางหนึ่งสามสองหนึ่งสามศูนย์ โอ้หนึ่งศูนย์สองค่ะแล้วก็หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามแปดเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หางศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามศูนย์เด้อค่ะเด้อ สองตัวเน้นสองหางหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มานะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มให้มา รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือพรุ่งนี้นะคะ เจ็ดกับสี่สองตัวแปดหาง เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดแปด ห้าเจ็ด สี่เจ็ด สี่หกสี่แปดนะคะ สามตัวสามหางห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดศูนย์เด้อค่ะสองตัวเน้นสี่หางสี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเออเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดนะคะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นทุกหางเด้อค่ะ สามตัวเน้นทุกหางเนาะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าก็เข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะแต่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ ตัวรูดยังมาให้เห็นอยู่นะคะตัววิ่งตัววิ่งพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งยังมาให้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้ จับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ วิ่งบนล่างเจ็ดกับเก้า สองตัวหกหาง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หกเก้านะคะสามตัวสามหาง หนึ่งเก้าหก มุ้ยเว้าคักเนาะหนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์หกเก้า หนึ่งศูนย์เก้าเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าตัวเน้นตัวจอสองตัว สี่หาง หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งเก้าสามตัวเน้นสองหางหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ประวัติเพิ่นก็ดีสุคนพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า บ่ได้ให้เบิ่งประวัติเนาะเพราะว่า ถ้าแต่ลงลาวลาวอาทิตย์ละสามครั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรัฐบาลไทยเลยสาเนี่ยต้องกราบขอโทษขออภัย เซียนๆที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ ที่ไม่ได้ลงให้ทันใจเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัย อ่ะของชอเชษชัยของชอเชษชัยให้มางวดวันที่หนึ่งคือพรุ่งนี้นะคะวันนี้วันที่สามสิบเนาะ รัฐบาลไทยชอเชษชัยให้มาวิ่งบนล่างสี่กับแปด สองตัวหกหางสี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า สามตัวสี่หาง แปดสี่สอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง แปดแปดเก้าเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจ่อสองตัวสี่หาง สี่ศูนย์ สี่สอง แปดศูนย์ แปดสอง สามตัวเน้นสองหางแปดสี่สอง ศูนย์ แปดสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณไม่ผ่านเนาะรัฐบาลไทยต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะ ซองสุวรรณให้มาวันนี้ รัฐบาลไทย หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วิ่งบนล่างหนึ่งกับแปด สองตัวหกหางหนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดสาม แปดหก แปดเก้า สามตัวสี่หางสี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สี่ แปด เก้า สี่ แปด สาม นะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเน้นแค่สามหาง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม แปดเอาขึ้นเน้นสามแปดอีกเนาะมันออกแปดสามไปแล้วมันสิออกตัวกลับบ่ซองสุวรรณ สามตัวเน้นสองหาง สี่ หนึ่ง แปดแล้วก็สี่ แปด สามเด้อพ่อแม่พี่น้องพูดนะเพิ่นยังมาเน้นสามตัวอีกอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องอะ จัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เจ็ดเซียนดังเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ว่าจะติดตามรัฐบาลไทยฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็ สุขูสุขคนเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไป รัฐบาลไทยพรุ่งนี้สู่ขู่สุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ